เอาละครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary นะครับผมนะวันนี้เราก็มาเล่นเกมเดิมกัน นะคือ The Bridge นั่นเอง นะตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้วนะ chapter ที่ 3 แล้วนะครับ นะ chapter ที่ 2 เนี่ยเราเพิ่งเจอนักคณิตศาสตร์ที่มีความคิดเดียวกับเราใช่ไหมแล้วเราก็ค้นพบทฤษฎีใหม่ๆเพื่อล้มล้างทฤษฎีเก่าๆไปแล้วนะในตอนที่ 2 นะครับผมนะแต่ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าตอนไอ้ด่านนี่มันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องนี้นะครับผมนะ เราก็ต้องเล่นกันต่อไปใช่ไหม เพื่อจะได้รู้เรื่องแล้วก็ดูในนี้นะครับผมถ้าสังเกตดูดีเนี่ย บ้านเราเนี่ย ตอนแรกมันไม่มีกรอบรูปนะตอนนี้ผมเพิ่งมาสังเกตเห็นนะว่าเราเล่นจบ chapter นึงเนี่ย มันจะมีกรอบรูปขึ้นมาให้เรานะครับ ในตรงประตู chapter เนี่ย นะมาสังเกตดูซิในกรอบรูปมันคืออะไรนะตอนที่1นี่เหมือนกับพวกทิวทัศน์เขาและเมฆ นะตอนที่2เนี่ยก็เหมือนทิวทัศน์ทุ่งหญ้าและเมฆ อันนี้จะสื่ออะไรนะครับผมนะเหมือนตอนเหมือนทิวทัศน์แรกเลยนะทิวทัศน์ที่2เนี่ยแต่เพิ่มเติมขึ้นมาคืออาจจะมีบ้านลงบ้านเรือนขึ้นมาบ้างนะ เราก็ไปตะลุย chapter ที่3กันดีกว่า นะตอนที่3กันแล้ว นะนี่คือตอนที่3นี่คือ ท่านปู่ ของเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นนักคณิตศาสตร์รางวัลโนเบล สาขาคณิตศาสตร์นะอันนี้มีเหมือนแท่นรับรางวัลอะไรสักอย่างอยู่ด้วยนะครับเนี่ย นะไม่รู้แท่นรับรางวัลอะไรนะครับผมนะ เฮ้ยซึ่งผมเพิ่งเห็นว่า แต่ในหัวไอ้ข้างบนประตูนี่มันมีรูปอยู่ด้วยนะอาจจะเป็นรูปหน้าจออาจจะเป็นรูปที่ เกิดจากไอ้ตัวเข้า chapter ตอนแรกๆหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมนะเอาไว้นี่ผมเล่นเสร็จเราค่อยกลับมาย้อนดูกันดีกว่าเนาะ นะครับผมงั้นเรา เฮ้ยเราออกทางเดิมได้ไหม ออกทางเดิมได้แล้วเข้า chapter ได้ด้วยนะเฮ้ยเราลองไปดู chapter 2กันใหม่ดีกว่า เนาะ นะว่ารูปภาพเนี่ยมันใช่รูปเดียวกับ ไอ้รูปที่เราเล่นหรือเปล่านะครับผมนะ นี่ เราก็ไปดูกัน จึ๊บ chapter 2เลย นะหรือว่ามันจะไม่ใช่ รูปภาพเป็นรูปด่านต่างๆนะครับผม นะอ๋อรูปภาพเป็นรูปด่านต่างๆนะ โอเคเข้าใจแล้ว นะรูปภาพอยู่บนประตูนี่คือรูปด่านต่างๆถ้าผ่านด่านไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นรูปลักษณะของด่านแล้วนะ โอเคเราไป เริ่ม chapter ที่3จริงๆกันเลยดีกว่า นะนี่คือ chapter ที่3นะครับ นะ chapter ที่3 การพลิกกลับ นะของรางวัลโนเบลเหรอ นะมันคืออะไรนะการพลิกกลับนะ มันจะเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่า เอ๊ะมีสองอัน การพลิกกลับหัว คืออะไรครับ เอ๊ะตัวนั้นคืออะไร การพลิกกลับ ประตูอยู่ตรงนู้น เราเดินมาตรงนี้ได้ไหม แล้วก็เดินปึ๊บปึ๊บ อันนั้นคืออะไรอ่ะ เดินขึ้นมาแล้วก็ ใช้วันแบบนี้ เฮ้ย หยุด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  เฮ้ยหรือว่าเรา เอ๊ะแป๊บนึงนะ โอ้ เรากดเหมือนขึ้นลงได้เหมือนลิฟต์ครับผม นะ โอ้กดขึ้นลงได้เหมือนลิฟต์อ๋อ แต่จากตัวดำอ๋อโอ้โห จากตัวดำกลายเป็นตัวขาวแล้วก็ เหมือนทิศทางการหมุนมันจะเปลี่ยนด้วยนะครับ จากตัวดำกลายเป็นตัวขาว นี่คือการพลิกส่วนย้อนเวลาเหรือนี่ ชิ้นส่วนของกาลเวลา นะจากตัวดำกลายเป็นตัวขาว นะหมายความว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นตัวขาวที่ผ่านไปเหรอ นี่คือตัวดำ ตัวดำ เจอตรงนี้ปุ๊บพลิกปุ๊บ มันก็ออกมาเอากุญแจ แล้วยังไงวะ แล้วอ๋อเราต้อง อ๋อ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  อ๋อ เราต้องผ่านไปเล่นตัวดำก่อนถูกไหม นะ เราต้องผ่านมาเล่นตัวดำแล้วก็ พยายามย้อนพาไป พาไปพาไป เฮ้ยมันมาแล้ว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา อ๋อ อ๋อกุญแจเนี่ยคือเป็นกุญแจสีขาวครับเราต้องเอาตัวขาวเนี่ยไปเก็บกุญแจ นะ ซึ่งไอ้ขาวกับดำเนี่ยมันเป็นโลกคู่ขนาน นะถ้าเป็นกุญแจขาวเราต้องเอาตัวขาวไปเก็บกุญแจถ้าเป็นประตูดำเราต้องเอาตัวดำมาเข้าประตู มันเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นนี่มัน aftermath นะเกิดการพังทลายของโลกคู่ขนานหรือยังไง อยู่ดีก็เกิดเสียงตูมตามขึ้นมา นะมันเกิดอะไรกันขึ้น นะ เฮ้ยเมื่อกี้นี้มันยังอยู่ดีอยู่เลย ทำไมอันนี้มันเกิดพังขึ้นมาล่ะนี่ เราจะทำยังไงดี เราจะเข้าไปยังไง เราจะทำยังไงดีล่ะนี่ เราต้องเดินอ้อมไป เดินอ้อมไปเดินอ้อมไป แล้วเราก็ไม่ได้สิเราต้องเอาตัวดำเดินเข้าไป ใช่ไหม เราต้องเอาตัวดำเดินเข้าไป แต่เราก็ต้องเดินอ้อมไปอ้อมไป ไหนดูซิอ้อมได้ไหม ไม่ได้ตัวดำเราเดทไปแล้ว นั้นหมายความว่า เอาจริงๆแล้ว เราเดินอ้อมผิดข้าง ไม่ใช่ นี่คือตัวขาวเอาตัวขาวเดินเข้าได้ไหม เดี๋ยวเราต้องลองนะเดี๋ยวเราต้องลอง เข้าไม่ได้ท่านไม่สามารถเป็นสีขาวเมื่อเข้าประตูสีเทา นั่นแหละแสดงว่าเราต้องเป็นตัวเทาครับแสดงว่าเราต้องเดินย้อนอีกด้านหนึ่ง นะไหนดูซิเราต้องมาเข้าประตูอีกด้านหนึ่ง เราจะเข้ายังไงวะ เอ้ยแล้วเราจะไปยังไงอะ เราต้องเฮ้ยตัวนี้มัน กั้นเขตกั้นเขต ตัวนี้มันกั้นเขต อันหนึ่งเราต้อง แบบนี้ ไม่ได้ตาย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  แบบนี้ โอ้ เราไม่สามารถเดินย้อนได้ นะ แล้วเราเดินแบบนี้ได้ป่าวะ นะวนไปวนไป แล้วตรงนี้เอามาทำอะไรได้เนี่ย รู้สึก แสดงว่าเราก็ต้อง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราต้องเดินให้มันตกอย่างนี้ ตึ๊กแล้วเราเลยค่อยเดินวนกลับมาใหม่นะ เราค่อยเดินวนกลับมาใหม่ เราต้องเดินให้มันตกเราต้องเดินให้มันตก นะแล้วเราค่อยเดินวนกลับมาใหม่ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง โลกช่างซับซ้อน อ๋อ โถเอ้ย อ๋อ ป๊าบเรียบร้อย นะ นี่คือโบราณวัตถุที่ไม่มีใครประเมินค่าได้ ใช่ต้องแกะรหัสมันให้ได้มันต้องเป็นรหัสทางวิทยาศาสตร์อย่างแน่นอนหลักทางคณิตศาสตร์ของข้า ข้าต้องไม่ยอมแพ้ นะ เราต้องไม่ยอมแพ้ นี่เราต้องเอาตัวสีขาวมาเก็บ แป๊บหนึ่งนะ เราวนสักรอบหนึ่งก่อน แมป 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 แมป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  แมป แมป แมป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  เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ย้อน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  จงเดินย้อนมา จงเดินย้อนมา โอ้ผิดตั้งแต่แรก ผิดตั้งแต่แรกนะครับเนี่ย นะที่จริงเราต้อง เปลี่ยนตั้งแต่แรกเลย เอามาดูกันใหม่ นะผิดตั้งแต่แรกเลย ปื๊ด เราต้องมาสับเปลี่ยนกันตั้งแต่แรกจุ๊บอย่างนี้ นะ แล้วก็เดินออกมาแบบนี้ หรือว่าความจริงแล้วไม่ใช่วะ ไม่ใช่แล้วความจริงแล้วก็คือ ตั้งแต่ตอนที่มันเป็นตัวดำๆนี่แหละ นะเราก็ต้อง บิดบิดบิด บิดบิดบิดเนาะบิดบิดอย่างนี้บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้ ตึ๊บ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 หมุนไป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  นะหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไป แล้วก็หมุนไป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 แต่มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า ใช่ไหม แล้วไงอ่ะ แล้วมันสุดท้ายมันจะ เราต้องเดินวนกันขนาดนี้เลยเหรอ ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ยเราทำได้เหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะมันเดินวนนาฬิกาได้เว้ย แล้วเราก็เดินมาตกอยู่แถวนี้ใช่ไหม เดินมาตก แอกตรงนี้ ปึ๊ช เดินมาเจอกันตรงนี้ นะแล้วเราก็จะมาเดินมาเจอกันตรงนี้ เราเข้าใจแล้วแล้วก็มาเปลี่ยนร่าง ชึบตรงนี้ แล้วก็มาเดินวนกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยมันเดินวนยังไงกันวะ ไหนลองดูซิ ที่วนกันเป็นเข็มนาฬิกาเลยเนี่ย เดินวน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  เดินวนนาฬิกาแสนไกลนะจ๊ะ เดินวนนาฬิกาแสนไกลนะจ๊ะ วนเข้าไป เจอกันแล้ว ชูบ เราก็เก็บได้ เสร็จปั๊บ เราก็ เปลี่ยนร่าง แล้วก็เดินวนกันใหม่ ชูบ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  ชูบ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 มาเข้าประตู โอ้ยเดินวนกันเหนื่อยเลยเฮ้ย นี่มันห้องโถงทางเดิน เราจะต้องช่วยใครหรือเปล่า นะ นี่ห้องโถงทางเดิน นะ แป๊บหนึ่งนะไอ้ตรงลูกตุ้มนี่ไอ้ลูกกลมๆนี่มันแสดงว่าเราต้องเอาตัวสีขาวมาเข้าประตู นะแต่ลูกกลมสีขาวก็ฆ่าได้เฉพาะสีขาวหรือเปล่า นะเราต้องเอาสีดำมา ลูกกลมสีขาวก็ฆ่าได้เฉพาะสีขาว หรือเปล่า ใช่ไหม ตรงนี้สีขาว ยังไงวะ ประตูสีดำ เก็บปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เก็บสีดำได้แล้ว เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็ย้อนกลับ มาเข้าประตู ย้อนกลับมาเข้าประตู ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วหนึ่งยังไงวะ เราต้องย้อนกลับมาเข้าประตู เราต้องเป็นสีขาวใช่ไหม ตอนนี้สีเป็นสีดำอยู่ เราต้อง สีขาวหยุด เราต้องขาวตรงไหนวะ ขาวตรงนี้หรือเปล่าชุบ ไม่ใช่เลยชิบหายแล้วไง เวนละเวนละ เวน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 แล้วเวนแล้วเวนแล้ว เฮ้ยชุบ เดี๋ยว เราต้องเป็นขาวที่มันเดินวนตรงนี้ ใช่ไหมแสดงว่าเราต้องเป็นขาวอยู่ตรงนี้ เราต้องเป็นขาวตรงนี้ ตรงนี้เราต้องเป็นขาว ตรงนี้เราต้องเป็นขาว แสดงว่าตรงนี้เราต้องเป็นดำ ไม่ใช่เหรอ ตรงนี้เราต้องมาเป็นขาว ชืบเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยขอเข้าประตูไปก่อนแล้วเฮ้ย ไม่ได้ใช้ความฉลาดอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ยดวงล้วนๆนะ ดวงล้วนๆชัดๆนะเอาจริงๆมันเป็น logic นะครับมันเป็น logic ที่เราจะต้องมานั่งคิดว่ามันทางมันเดินวนแบบนี้เราเข้าประตูไหนมันจะกลายเป็นสีขาวประตูไหนจะกลายเป็นสีดำนะแต่เมื่อกี้นี่คือการลองด้วยสัญชาตญาณล้วนๆนะตอนนี้เราก็ออกมาที่สวนกันอีกแล้ว นะ เราต้องเอาตัวโอ้โหมีสองกุญแจเลยเหรอวะ โอ้โห3กุญแจ4กุญแจ มี4กุญแจจะล็อกหนาแน่นไปไหนครับเนี่ย เราต้องใช้ตัวทั้งขาวทั้งดำ ทั้งขาวทั้งเทานะ มาเอากุญแจนะอย่างแรกที่เอาเราต้องเอาตัวขาว ตัวขาว เราเดินวนอย่างเดียวก็พอมั้งนะ ลองดูก่อนนะถ้าเราเดินวนแบบนี้ เดินวน เราก็จะได้กุญแจสีเทามาเอาแบบความพยายามล้วนๆแล้วกัน นะความพยายามล้วนๆนะ ความพยายามล้วนๆนะความพยายามล้วนๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เว้ย ความพยายามล้วนๆ เราก็จะเดินวนกันบืด นี่คือความพยายามล้วนๆไม่อยากจะบอก ลงอย่างรวดเร็ว ปื๊ด เราก็ได้กุญแจสีเทามา1อัน ชึบ ชึบ ได้กุญแจมาแล้ว1อันแล้วก็ มีกุญแจสีเทาอยู่ทางนี้อีก มีกุญแจสีเทาอยู่ทางนี้อีกสีขาวค่อยว่ากันนะเจ๊ มีกุญแจสีเทาอยู่ทางนี้ อีกนิดนึง นะกุญแจสีดำ นะกุญแจสีดำในใจชุบเรียบร้อย นะส่วนเราจะกลายเป็นสีเทาได้นะ สีเทาของเราเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนสีดำกันตรงนี้ นะซึ่งเราจะมาเปลี่ยนสีดำสีขาว แล้วกลายเป็นดำไม่ได้ เราต้องวนก่อนสักรอบหนึ่ง ชึบ นะ เรามาเปลี่ยนสีกันตรงนี้ จึ๊บ ใช่ไหม ปึ๊บ เราก็วนใหม่ นะวนใหม่วนใหม่ เราก็วนใหม่ เราก็จะได้กุญแจสีขาวมา เอ้ย เราก็ได้กุญแจสีขาวมา จึ๊บหนึ่งอัน นะส่วนกุญแจสีขาวอีกอันหนึ่งนั้นก็ ต้องวนมาด้านนี้ นะกุญแจสีขาวอีกอันต้องวนมาด้านนี้วนมาด้านนี้ นะ เราก็ไปตกตึก กันสักนิดหนึ่ง ชู ใช้วิธีถลายอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาตกตึกกันสักหน่อยหนึ่งปึ้ง นะแล้วเราก็จะได้กุญแจสีขาวตรงนี้มาได้กุญแจสีขาวแล้วเราก็มาตกตึกเอ้ยมันไม่ตกว่ะ แป๊บนึงนะ แล้วเราก็วน แสดงเราวิ่งผิดแถบ นะแถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นตัวดำให้ได้ นะแถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำนะครับ แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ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  นะ แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ ไม่ และแถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวบ้าตัวบออะไรวะ แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัว แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ ออกมาก่อนนี้ตัวอะไรตัวขาว นะแถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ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  ตัวดำ แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำ แถบนี้ต้องวิ่งด้วยตัวดำแถบนี้วิ่งด้วยตัวขาว ตัวขาว ตัวขาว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 แถบนี้วิ่งด้วยตัวดำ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  ตัวดำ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  ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นตัวดำให้ได้ นะ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นตัวดำให้ได้ครับ แถบ V วิ่งด้วยตัวดำ ได้แป๊บนึงนะแถบนี้ก็ต้อง แถบนี้วิ่งด้วยตัวดำใช่ครับเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวดำให้ได้ แป๊บนึงนะ นี่วิ่งด้วยตัวดำ เราจะออกจากแถบนี้ยังไงวะ แถบนี้วิ่งด้วยตัวดำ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  มันจะดำไม่ดำเนี่ย เราต้องวิ่งด้วยตัวดำ ใช่ไหม เอาวิ่งเลยตายไปแล้ว นะต้องวิ่งด้วยตัวดำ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  ย้อนกลับไปตัวดำ ตรงนี้เป็นตัวขาว ตรงนี้เป็นตัวขาว วิ่ง วิ่งย้อนไปวิ่งย้อนมาตัวนี้เป็นตัวดำ ตัวนี้เป็นตัวดำ ตัวนี้เป็นตัวดำ มา ตัวนี้เป็นตัวดำ มาพอยกลงมาปุ๊บตรงนี้ก็เป็นตัวขาวแล้ว งงตั้งนาน แล้วเราก็ผ่านด่านนี้ไป จบแล้วงงกับตัวดำตัวขาวอยู่อะไรว่าเปลี่ยนเลนไม่เจอ นะเอาละครับผมนะชีวิตของเขาลิบหลี่ลงเช่นเดียวกับสีสันของโลกนี้ข้ามักจะหลีกเร้นกายมาอยู่ที่นี่เพียงลำพังใช้เวลานานแสนนานเพื่อหนีความเป็นจริงข้าไม่อาจทนรับโลกแห่งความเป็นจริงนี้ได้ท่ามกลางความสันโดษนี้ความรู้สึกของข้าก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุด เฮ้ยข้าอยู่มาที่นี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย นะ ด้วยความคิดนี้ อายุไขของข้าก็เริ่มจะหมดลง ข้าจะทำอย่างไรได้ นะอายุไขเรามีเพียงเท่านี้แน่นอนว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่จิตใจข้านั้นยังไม่เผยให้ข้ารู้ข้าเห็น ข้าจะค้นหาและเปิดเผยสิ่งที่ข้าได้ค้นพบ จิตใจของข้านั้นช่างสับสน กับวันเวลาที่อ้างว้างและโดดเดี่ยว ด้วยจิตใจอันอ้างว้างของข้า ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ขอให้กดติดตามและกด ไลค์แล้วกันนะ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งซะด้วย จะได้รับชมกันได้บ่อยๆและได้รับชมกันเป็นประจำนะเกม The Bridge นะ Chapter 3 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะ มีกี่ chapter ครับเนี่ยนะเดี๋ยวผมหา chapter 4 ก่อนนะว่ามีไหม ถ้ามี chapter 4 เนี่ยนะ ผมก็จะมาเล่นกันต่อแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็คงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เราไปดูกันก่อนว่า chapter 4 เราอยู่ตรงไหน นี่ในบ้านเรามีแต่ chapter 3 อ่ะ เอา เฮ้ยเราเดินทะลุไปโลกคู่ขนานได้ เดี๋ยวนะเฮ้ย เจอ chapter 4 แล้ว มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ย โลกคู่ขนานของเรานี่เอง จึง chapter 4 มีนะครับผมนะตกลงคือมี chapter 4 นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ผมขอจบ ตอนที่ part 3ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับนะ ถ้าใครสนใจยังไงอยากให้ผมเล่นต่อยังไงเนี่ย กดติดตามกันเข้ามานะ กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ แล้วกดติดตามผมกันเข้ามาครับ นะแล้วก็จะมี chapter 4 มาให้ดูกัน นะครับผมในเกม The Bridge นะ The Bridge เนี่ย The Bridge นะ ประมาณนี้นะครับผมนะใน chapter นี้งั้นผมก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ